สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเคยรู้จักคำว่าพอดอไหมครับ หลายท่านก็คงจะเคยใช้ หลายท่านก็คงยังไม่เคยใช้ หลายท่านก็คงจะได้ยินแต่ชื่อมัน นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำพอดอ แล้วก็พอดอต่างๆ ตั้งแต่พอดอ1จนถึงพอดอ14ว่าแต่ละพอดอเขามีหน้าที่อะไรเขาไปทำอะไร ทำอะไรไม่เกิดประโยชน์ มันมีประโยชน์อย่างไร นะครับ คำว่าพอดอท่านผู้ชมครับ เราก็คงจะได้ยินกันมานานแล้วล่ะพอดอพอดอ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยรู้ก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับ พอดอก็คือมันย่อมาจากคำว่าพัฒนาที่ดินพอดอต่างๆนะท่านผู้ชม หลังจากพอดอมันก็จะมีตัวเลขกำกับ ไม่ว่าจะเป็นพอดอ1พอดอ2พอดอ3ไปจนถึงนู่นนะพอดอ14นั้นตัวพอดอเนี่ยมันจะเป็นกลุ่ม จุลินทรีย์นะครับที่ กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขาได้ ผลิตขึ้นมา เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ ในเรื่องของการย่อยสลายวัตถุ นะไม่ว่าจะเป็นหญ้าฟางใบมงใบไม้อะไรต่างๆของดิบของเปียกของแห้ง นะรวมไปถึง เศษพวกอุตสาหกรรมแปรรูปนะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกส้มเปลือกนู่นเปลือกนี่เขาก็เอามาทำเป็นปุ๋ย ก็ใช้สารพอดอนี่แหละ แล้วก็ไปย่อยสลาย เพราะว่าสารพอดอเนี่ยเวลาไปทำปุ๋ยทำไรมันก็จะย่อยสลายได้เร็วนะได้รวดเร็ว แล้วก็มีคุณภาพสูงนะครับนั้นพอดอทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นพอดอ1พอดอ2พอดอ3เนี่ย มันเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ ที่กรมพัฒนาที่ดินเขาผลิตขึ้นมาเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีคุณภาพเป็นชนิดผงนะครับท่านผู้ชมบรรจุในซอง แต่ละพอดอก็ มีประโยชน์มีคุณลักษณะต่างกันมีคุณลักษณะต่างกัน สำหรับพอดอ1นี่ก็ ใช้สำหรับในการหมักปุ๋ยเพราะว่ามีความสามารถในการย่อยสลายสูง1ซองของพอดอ1เนี่ย น้ำหนัก100กรัมสามารถหมักปุ๋ยได้1ตัน100กรัมไปหมักปุ๋ยได้เป็นพันกิโลท่านผู้ชมนะครับ สำหรับพอดอ2นี่ก็ นะประโยชน์ของมันก็เอาไป หมักพวก พืชผักที่มันอวบน้ำอย่างพวกผลไม้พวกผักพวก อะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นการผลิต พวกน้ำหมักชีวภาพต่างๆหรือปุ๋ยชีวภาพหรือปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะอันนี้ประโยชน์เอาไว้ใช้ทางนี้พอด2 สำหรับพด3นี่ก็เป็นเชื้อจุลินทรีย์เพื่อไว้ควบคุมโรค ถ้า พูดง่ายๆก็เหมือนกับไตรโคดาม่าก็คือไตรโคดาม่าแห้งนะท่านผู้ชม นะครับอันนี้ก็ไปควบคุมโรคไปกำจัดโรค พวกโรคเน่ารากเน่าโคนเน่าอะไรพวกนี้ นะไปพด3นี่มีประโยชน์ทางนี้นะครับในเรื่องของการกำจัดหรือไปควบคุมโรคในดินของพืชนะท่านผู้ชมครับพด3พด4นะครับสำหรับพด4ก็เป็นสารเร่งที่ ไปใช้สำหรับปรับปรุงบำรุงดินเนาะปรับปรุงบำรุงดินให้ดินมีความสมดุลมีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชพด4เหมาะในเรื่องของการ ปรับปรุงบำรุงดินนะครับ สำหรับพด5นี่ก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ สำหรับในการหมัก การในการทำสารกำจัดวัชพืชหรือว่ายาฆ่าหญ้าอะไรต่างๆนะครับ สำหรับพด6นี่ ประโยชน์ของมันก็ เน้นไปที่การบำบัดน้ำเสียนะครับการบำบัดน้ำเสียการลดกลิ่นเหม็นอะไรต่างๆของคอกปศุสัตว์ของแม่น้ำลำคลองอันนี้หน้าที่ของพด6นะครับมีหน้าที่อย่างนี้ ไปกำจัดไปบำบัดน้ำเสียลดกลิ่นเหม็น กลิ่นเน่ากลิ่นคาวกลิ่นเหม็นอะไรต่างๆนะครับพด6สำหรับพด7นี่ก็เอาไว้หมักพวกสมุนไพร ไว้ขับไล่พวกแมลงพวกศัตรูพืชอะไรต่างๆ ใช้พด7นะครับเป็นตัวหมักนะครับ สำหรับพด8นี่ก็ใช้ในการบำรุงดินนะโดยเฉพาะดินที่ ขาดการบำรุงจากอินทรีย์วัตถุเนาะดินที่ใช้มานาน นะใช้เคมีใช้ซ้ำๆซากๆดินที่เป็นกรดอะไรพวกเนี้ย นี่ใช้พด8นะครับในการปรับปรุงบำรุงดิน ในตัวดินที่ใช้มานานดินที่ใช้อย่างต่อเนื่องดินเป็นกรดอะไรพวกนี้นะครับใช้พด8สำหรับพด9นี่ก็ไปแก้ปัญหาดินเป็นกรดดินเปรี้ยวนะครับ เพราะว่าดินกรดดินเปรี้ยวนี่มันปลูกอะไรไม่ขึ้น นะพืชก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดหรือใช้ประโยชน์ ของฟอสฟอรัสจากดินได้ก็ใช้พด8ก็ใช้พด9นี่แหละไปแก้ปัญหาครับท่านผู้ชมครับพด10ก็เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ใช้ปรับปรุงดินทราย นะบ้านใครที่เป็นดินทรายปลูกอะไรไม่งามนะดินทรายหรือดินเสื่อมโทรม นะก็ไปปรับปรุงพวกนี้นะครับใช้ผสมดินใส่ผสมปุ๋ยผสม ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรต่างๆเอาไปใส่ดินเพื่อปรับปรุงดินทรายดินที่เสื่อมโทรม นะปรับปรุงให้ดินดีขึ้นนะหลังจากดินดีขึ้นปลูกอะไรมันก็จะงามนะครับ สำหรับพด11เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ช่วยในเรื่องของการตรึง ไนโตรเจนในบรรยากาศ เพื่อเพิ่มมวลชีวภาพ ให้แก่พืชแล้วก็บำรุงดินอันนี้ตัวพด11มีหน้าที่ตรงนี้ในเรื่องของการตรึงไนโตรเจน นะจากบรรยากาศเนี่ยเอามาสู่ดินเพื่อให้พืชเอามาให้พืชถึงจะได้ ดูดสารอาหารไนโตรเจนนะพืชก็จะเจริญเติบโต อันนี้ถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายๆกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะท่านผู้ชมนะมัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจุลินทรีย์ หลายตัวที่มีหน้าที่ในเรื่องของการตรึงไนโตรเจนนะครับ อันนี้จุลินทรีย์ที่เราผลิตกันจุลินทรีย์น้ำต่างๆหลายๆตัวก็มีหน้าที่ในเรื่องของการตรึงไนโตรเจน นี่แหละดึงธาตุอาหารมาให้พืชนะครับหรือว่าดึงมาพด12นะพด12นี่ก็ ถ้าเราเอาใส่ปุ๋ยหมักหรือไปขยายหรือไปใช้ นะในการเกษตรมันก็จะเพิ่มในเรื่องของไนโตรเจนเพิ่มในเรื่องของฟอสฟอรัสโพแทสเซียม และก็สร้างฮอร์โมนนะครับอันนี้ก็พด12มีหน้าที่อย่างนี้ นะครับเพราะนั้นพด12เราสามารถที่จะ เอาขยายหรือไปผสมกับปุ๋ยหมักของเรา นะทำให้ปุ๋ยหมักของเรามีคุณภาพ ซึ่งในโอกาสต่อไปเดี๋ยวผมก็จะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า จะขยายอย่างไรนะครับพด13หรือไมคอไรซาเนี่ย นะครับไมคอไรซาชื่อมันเป็นจุลินทรีย์กลุ่มไมคอไรซา ก็จะช่วยลดในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมี แล้วก็เพิ่มเรื่องการเจริญเติบโตเพิ่มผลผลิต เพิ่มผลผลิต นะครับอันนี้ก็พด13นี่เหมาะสำหรับพี่น้องที่ปลูกข้าวโพด ถ้าเราใช้ไปผสมดินผสม ปุ๋ยหมักไปผสมปุ๋ยคอกอะไรต่างๆเนี่ย นะการใช้ปุ๋ยเคมีมันก็จะลดลง แล้วก็ยังมันยังก็ไปกระตุ้นให้ มันยังช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเจริญเติบโตและก็เพิ่มผลผลิตของข้าวโพดของเรานะครับเหมาะสำหรับสวนข้าวโพดพด13นี่นะครับท่านผู้ชมพด14ก็เป็นพดที่น้องใหม่นะครับอันนี้ก็ ประโยชน์ของมันก็ใช้ในเรื่องของการควบคุมโรคพืช ไม่ว่าจะเป็นโรค ใบเน่าโรคใบจุดนะครับใบเหลือง แท็กโนตนะครับ ใบร่วงอะไรต่างๆพวกเนี้ย นี่ใช้พด14นะครับท่านผู้ชม ส่วนวิธีการใช้อะไรต่างๆท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับเวลาเราไป ขอมาอะไรมาเนี่ย ด้านหลังของซองเขาก็จะมีบอกกำกับไว้หมดว่า สรรพคุณแต่ละพดเป็นอย่างไร นะวัสดุที่เราจะมาผลิตมาหมักมาทำนู่นทำนี่ทำมีอะไรบ้าง วิธีทำอย่างไร และอัตราใช้ใช้เท่าไหร่นะครับเขาจะมีบ่งบอกไว้ให้หมด ด้านหลังซองไปขอได้ที่ไหนท่านผู้ชมบางคนอาจจะสงสัยว่าจะไปรับได้ที่ไหนไปซื้อมาหรือยังไง สำหรับพดหรือสารซุปเปอร์พดไม่ว่าจะพดชนิดไหนตั้งแต่1 ถึง 14เนี่ย ไม่มีขายนะท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเป็นของหลวงของทางราชการก็ไปขอรับได้ที่ กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดอันดับที่1หรือใครอยู่จังหวัดไหนก็ของจังหวัดนั้น อันที่2ก็ลองไปดูที่ เทศบาลหรืออบต.นะบางทีเขาอาจจะมี ทางพัฒนาที่ดินอาจจะไปเอาพวกนี้ไปไว้ที่นั่น นะ อันที่3 ถ้าใครอยู่ในชุมชนนะอยู่ชุมชนบ้านนอกเนี่ยมันก็จะมีหมอดินประจำหมู่บ้านประจำตำบลเนี่ยก็ลองเข้าไป ติดต่อสอบถามเขานะครับเพราะว่า กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขาจะได้คัด พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเข้าไปอบรมเรื่องดินความมีความรู้เรื่องดินการพัฒนาดินการปรับปรุงดินเนี่ยเขาก็จะให้เป็นตัวแทนประจำหมู่บ้านประจำตำบล เพื่อที่จะช่วยอธิบายช่วยแก้ปัญหาช่วยบอกช่วยแนะนำให้เกษตรกรในชุมชน นะครับ อันสุดท้ายนะครับถ้าเราติดต่อไหนไม่ได้ก็โทรไปเบอร์นี้ครับ 02 579 0679 นะครับ หรืออีเมลนะครับ อีเมลก็ osb_5@idd.go.th นะครับอันนี้ก็เป็นของกรมพัฒนาที่ดินก็ลองโทรไปสอบถามไปพูดคุยใครอยู่จังหวัดไหนก็ลองเข้าไปติดต่อ พัฒนาสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัด นะนี่ผมก็ไปขอมาจากสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว นะเขาก็จะจดชื่อจดเสียงจดอะไรของเราเพื่อที่จะบันทึกไว้และจำหน่ายออก นะจำหน่ายพวกพดที่ออกไปในคลังของเขา ว่า มีเกษตรกรมีราษฎรมี ประชาชนที่ให้ความสนใจมาขอพดนั้นพดนี้จำนวนเท่านี้เท่านั้นซองเขาแกะบันทึกในบัญชีไว้แล้วก็จะได้จำหน่าย นะพดนั้นเหลือเท่าไหร่พดนี้เหลือเท่าไหร่แค่นั้นเองครับใช้บัตรประชาชนไปด้วยนะครับ เวลาไปติดต่องานราชการ อันนี้ผมก็ไปขอที่ สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ก็อยู่ที่นี่แหละอำเภอแม่ริมนี่แหละท่านผู้ชม นะอำเภอแม่ริมไปขอเข้ามาได้ไปขอเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เราหมดเราก็ไปขอมาอีกก็คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมในเรื่องของการ มาพูดคุยมาแนะนำในเรื่องของพด นะพดมาจากย่อมาจากอะไรแล้วก็พดต่างๆตั้งแต่พด1จนถึงพด14นะครับ พี่น้องท่านใด เคยใช้แล้วหรือยังไม่เคยใช้หรือยังลังเลอยู่หรือใครยังมีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์ อย่างไรก็เขียนมาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ